ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้ ง่วงค่ะ ทานกาแฟอีกแล้วนะคะ แล้วก็ ขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มีผลไม้เป็นผลไม้ไหว้นะคะ เนี่ยปอกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ <laughs> ว่ายังไม่ได้ชิมนะคะ เริ่มสีออกดำๆนะคะ ก็มีแอปเปิลมีสาลี่ แล้วก็มีแก้วมังกรนะคะ ขนมเปี๊ยะก็เป็นขนมเปี๊ยะของเราเหมือนเดิมนะคะ ซอยแปดของเราวันนี้นะคะ กล่องสีนี้นะคะ จะเป็นไส้เอ่อ ถั่วฟักไข่เค็มนะคะ อันนี้ ขนมเปี๊ยะของเขานี่ดูนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่เป็นฟักนะคะ ถั่วแล้วก็มีไข่เค็มตรงนี้นะคะ อันนี้หั่นเล็กนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ พอพอพอกินแล้วกินมากไม่ไหวค่ะ หวาน <laughs> นี่ค่ะ เรามีอีกอันนึงที่ที่ตัดไว้ที่ตัดไว้อยากให้ชม นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นฟักนะคะ ถั่วแล้วก็มีไข่เค็มนะคะ ยัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ อืม น่าทานเลยแหละ น่าทานเลยแหละ ทานกาแฟก่อนนะคะ ตอนบ่ายนะ ได้ตื่นตื่นนะคะ ไลฟ์ไปง่วงไปนะคะ ไปเลย ไม่เอาอะไรมา มือหยิบเลย ช้อนก็ไม่มี ผลไม้ ผลไม้ไหว้เยอะเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะก็เยอะนะคะ เป็ดไก่ ทานไปเยอะแล้วค่ะ จะหมดแล้ว ถ้าใครบ้านบ้านใครบ้าน ที่ทำที่ไหว้พวกหมูสามชั้น เห็นเอามาลงคลิปทำกับข้าวกันน่ากินมากอย่างเอามา ทำหมูสามชั้นทอดรวนเค็ม ไก่ไก่เอามาทำไก่รวนเค็ม หมูสามชั้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็น เอามาทอดมาทำแกงนะคะ น่าทานเลย อันนี้แอปเปิลนะคะ คือไหว้กล้วยหอมกล้วยหอมทอง ยังไม่มีสุกเลยจ้าสักหวีหนึ่ง ขนาดเลือกที่แบบว่า อืม จะเอาไป ดูดูสีออกมาน่าจะแก่สุดแล้วนะคะ เพื่อจะอ่า เอามา ดูซิว่าไหว้เสร็จแล้วบ่มแป๊บหนึ่งจะจะเดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะสุกอันนี้ปลาไป สามสี่สี่วันแล้วยังไม่มีสุกนะคะ แต่กล้วยอ่อนเยอะค่ะเดี๋ยวนี้เห็นเขามาตัดกันน่าจะรีบนะคะ เพราะราคาดีด้วยผลไม้ช่วงไหว้นี่ราคาสูงกว่าปกติ จริงๆนะคะ เราไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่เขาเอาเอากล้วยหอมมาทำคล้ายๆพุทรสลัดอ่าพุทรสลัดที่เป็นแบบน้ำผลผลไม้กระป๋องพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกล้วยหอมมาทำเออกะว่าเดี๋ยวจะลองมาทำทำดูบ้างอ่ามาลองทำชิมบ้างนะคะ อือยังไม่สุกจ้ะ อืมเดี๋ยวมาชิมขนมเปี๊ยะของเรานะคะ แป้งบางมากนี่นะคะ แป้งบางนุ่มเนี่ยค่ะ ที่ที่หลุดออกมาจากจากตัวขนมนะคะ แป้งบางแล้วนุ่มนะคะ เนี่ยบีบบีบได้เลย เดี๋ยวชิมแป้งได้นะคะ แต่ว่าถ้าไว้หลายวันอ่ะ ก็น่าจะแข็งเหมือนกันเพราะนี่ก็เริ่มแข็งแล้วเพราะว่าหลายวันแล้ว เพราะเราแกะจากกล่องแล้วนะคะ แกะจากกล่องมาไหว้ อันนี้ถั่ว ฟักนะคะ อืม อืม ตอนแรกเข้าใจคิดว่าน่าจะหวานแต่มันไม่หวานเท่าไหร่นะ เพราะปกติจะสั่งเป็นพวก เอ่อ คราวที่แล้วที่ชิมไปก็เป็นเผือกฝอยทองใช่ไหมคะ มันจะมีมันม่วงด้วยนะ แต่ว่ามันม่วงรอบนี้ไม่ได้สั่งมาเพราะว่าหมดก่อนนะคะ ขายดีนะคะ นั่นจะเป็นสูตรขายดีของเขา
All night. I try to let it go, let it go. I don't know why.
อืม
The
ปกติแบบไม่ค่อยสั่งไส้ฟักนะคะ
mind I start
เออรอบนี้ไส้ฟักอร่อย เนื่องจากอุบิเหตุนะคะ ถั่วฝอยทองหมด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นถั่วฟัก ไข่แทนนะคะ ถั่วถั่ว เอ่อถั่วฝอยทองไข่หมด ก็เลยมาสั่งอันนี้แทน เออ อร่อยดีนะ ให้ลูกน้องไปหลายกล่องยังอยู่ยังอยู่ข้างบนอีกประมาณสองสามกล่องอยู่ได้เป็นยังยังไม่ได้นำไปแจกค่ะเพราะเมื่อวานก็ไหว้เสร็จ
Silencing me,
ก็มีงานต่อที่ที่บริษัทใช่ไหมคะลูกน้องก็ไปทำงานต่อ
Can you hear my
ก็จะไม่ได้แจกจัดการเท่าไหร่กันเท่าไหร่
Can you feel my heart beat, beat, beat? Oh, time is keeping
เดี๋ยวจะได้แบ่งเด็กๆไปอีก แล้วก็มีอีกอีกอีกรสชาติหนึ่งก็จะเป็นเอ่อ
all night. Let it go, let it go. I don't know why.
ถั่วเออไม่ใช่ดิ
The converse
ฟักฝอยทองไข่เค็ม
mind are stuck.
ฟักก็น่าจะเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนจากตรงที่เป็นถั่วนะคะน่าจะใส่ฝอยทองแทนนะคะ แล้วก็แต่ใส่ไข่เค็มมันก็จะใส่ตรงกลาง ปีที่แล้วสั่งอาจจะไม่ได้ไข่จะไม่ได้ไข่เค็มเป็นก้อนอย่างนี้นะ เพราะว่าหมด ปีที่แล้วได้เป็นไข่ขยี้มานะคะ ไข่ขยี้ก็คือเขาเขาจะเป็น
Time is keeping me
ไส้ตรงนี้มาแล้วจะเป็นก้อนไข่ที่เขาขยี้แล้วอะค่ะ อยู่ตรงกลาง
I try to let it go, let it go. I don't
ปีแล้วสั่งได้เป็นไข่ขยี้ไม่เป็นก้อนนี้นะคะ
Conversations in my mind are stuck in rewind, yeah, they go like.
ไม่หนึบ แบบนี้หนึบอร่อยเลยนะคะเนี่ยไม่หวานมากนะคะ แล้วก็กินคู่กับผลไม้เหมาะสำหรับอาหารเบรกยามว่างมากนะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์แล้วก็ทานต่อก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะที่รับชมคลิปนะคะ